ลาลาลา
อ่ะโอเคเอาเกมวันนี้ก่อนเลยครับ
ค่ะก็สำหรับเกมวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทีมนะคะที่ช่วยกันเล่นนะคะก็ คือ ในแมตช์ที่ผ่านมาเงี้ยเราอาจจะพ่ายแพ้เราอาจจะอะไรเงี้ยเราก็ตัดทิ้งไปแล้วก็มาเริ่มใหม่วันนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันค่ะแล้วก็ เราก็ได้ที่3มาครองนะคะก็ยังไม่หลุด1ใน3เนาะก็ดีค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะคะที่ ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ
ค่ะก็เกมวันนี้ถือว่าพวกเราช่วยกันเล่นอย่างเต็มที่ แล้วก็เราสามารถคว้าที่ 3 มาได้ แล้วก็ต้องชื่นชมเวียดนามนะคะเขาก็เล่นดี แล้วก็เราก็จะอะไรที่ผิดพลาดเราก็จะกลับไปแก้ไขค่ะ
ฝากถึงแฟนๆหน่อยรายการต่อไปเราเล่นในบ้านด้วยอาเซียนกลางปี
ค่ะก็ยังเหลือแมตช์ในบ้านของเรานะคะอีกแมตช์หนึ่งเนาะอาเซียนกลางปีก็อยากให้ แมตช์เนี้ยคือไม่ได้หวังอะไรมากหรอกเขาเล่นแบบเป็นพันธมิตรนะทุกคนแบบเขาเล่นแบบเพื่อมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างคือไม่ได้แข่งกันเอาเป็นเอาตายเนาะก็อยากให้ทุกคนเชียร์ให้สนุกค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทั้งทีมเพื่อนบ้านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็แมตช์นี้นะคะ ก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะ อย่าลืมติดตามแล้วก็เชียร์พวกเรากันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเชียร์ทีมในอาเซียนของพวกเราด้วยค่ะ
สำหรับหลังจากนี้เราจะเตรียมตัวยังไงต่อบ้าง
ก็ต้อง ตามโค้ชเลยก็แบบต้องฝึกซ้อมกันอย่างหนักค่ะพอแบบเหมือนเราออกเหมือนเราออกมาแข่งเราอาจจะเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองเยอะอะไรเงี้ยค่ะคือเราก็ดูวิดีโอกันแล้วก็กลับไปปรับปรุงพัฒนากันต่อไปค่ะ
บีมพูดถึงหน่อยคู่แข่งของเรา3ทีมที่ต้องเจอในอาเซียนกลางปี
ก็คู่แข่งสำหรับ 3 ทีมนะคะ หนูมองว่าทุกทีมอ่ะคือพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็ต้องดูว่าเขามีจุดอ่อนอะไร แล้วก็จุดเด่นอะไร แล้วก็ปรับมาใช้ ในเกมค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ก็ยังให้สัมภาษณ์น่ารักเหมือนเช่นเคยนะครับทั้ง